สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม PUBG Mobile นะฮะ กับช่อง PAJ 7 นะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะฮะ เราก็จะมาบอกวิธีการคุมปืนให้นิ่งสไตล์ PAJ 7 นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าวิธีการทำให้ปืนนิ่งนะฮะหรือว่าการสเปรย์ให้นิ่งมีอะไรบ้างนะครับ พร้อมแล้วก็เราก็ไปรับชมกันเลยนะครับ อ่าเราก็มาชมวิธีที่หนึ่งกันนะครับ วิธีที่หนึ่งนี้ก็จะเป็นเทคนิคการตั้งค่าความไวนะครับของปืนนะฮะก็สำหรับใครยังไม่ตั้งค่าความไวก็ลองเข้าไปตั้งดูนะครับใครยังไม่เคยลองตั้งเลยนะฮะส่วนของผมนี่จะตั้งไว้ประมาณกลางๆนะครับก็แต่ละความไวก็มันก็จะอยู่ที่โทรศัพท์มือถือด้วยเนาะว่ามือมือถือใครเป็นยังไงนะฮะก็ต้องลองตั้งดูนะครับผมจะตั้งไว้กลางๆนะครับสามารถนำไปลองปรับใช้ดูเอาไปจูนใช้ดูกันได้นะฮะก็ถ้าเกิดเราตั้ง scope ช้านะครับมันจะดีดนะฮะแต่ถ้าเราตั้งเร็วเกินไปมันก็จะส่ายนะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ลองปรับแต่งปรับใช้กันดูได้นะครับแต่ละโทรศัพท์บางรุ่นมันจะไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่ว่าเครื่องไหนมันจะแรงกว่ายังไงนะฮะก็ลองไปปรับใช้กันดูได้นะครับต่อมาเป็นวิธีที่สองนะฮะวิธีที่สองนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ grip นะครับ grip ปืนต่างๆนะครับในเกมนะครับว่าเราจะใช้ grip ไหนใส่กับปืนอะไรยังไงนะครับมันก็จะช่วยได้นะครับเรื่องความนิ่งนะครับมันก็จะมีเรื่องลดการแบบลด recoil แนวดิ่งลด recoil แนวตั้งนะครับสำหรับ grip ปืนต่างๆนี้นะครับก็ใครที่อยากจะดูคุณสมบัติของ grip ต่างๆนี่ก็สามารถดูที่ท้ายคลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับก็เราก็มาดูวิธีต่อไปกันเลยดีกว่านะครับวิธีต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับท่าทางในการยิงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยืนยิงนั่งยิงนอนยิงนะฮะหรือว่าเคลื่อนที่ยิงนะครับมันก็จะช่วยได้นะฮะก็สำหรับการยิงแต่ละท่านี่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นแบบว่าถ้าเป็นนอนยิงอะนะถ้าเป็นนอนยิงนี่ก็จะถือว่านิ่งที่สุดนะฮะสำหรับการยิงนะฮะรองจากนอนยิงมาก็จะเป็นนั่งยิงนะฮะเพราะว่าการนั่งยิงก็ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะทำให้การยิงสเปรย์เนี่ยมันจะไม่ส่ายมากนะฮะส่วนยืนยิงนี่ก็จะยากสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าเป้ามันจะส่ายเล็กน้อยนะฮะแต่ถ้าเดี๋ยวว่าถ้าเราจำเป็นจะต้องเดินยิงจริงๆนี่ก็ขอให้ใช้ scope ล่างๆหน่อยครับไม่ต้องสูงมากนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็สำหรับลักษณะท่าทางในการยิงต่างๆนะครับก็ต้องปรับใช้กันไปตามสถานการณ์นะครับว่าเราจะใช้ยังไงนะครับอ่าเราก็มาดูวิธีต่อไปกันดีกว่านะครับวิธีต่อไปนี่ก็จะเป็นวิธีสำหรับคนที่เปิดใช้ gyroscope นะครับอันนี้ก็จะเอาไปใช้ได้นะครับก็เป็นการวิธีการตั้งค่า gyroscope นะครับมันเป็นอีกบทบาทหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ใช้ gyroscope นะเพราะว่ามันจะทำให้ปืนนิ่งนะฮะสำหรับส่วนตัวผมนะก็ส่วนตัวนี่ผมว่าถ้าใช้ gyroscope นะผมคิดว่า gyroscope เนี่ยจะทำให้กระสุนเนี่ยเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนะฮะและยิงแล้วไม่ขาดช่วงนะครับสำหรับใครที่ใช้ gyroscope เนาะแต่ส่วนตัวผมนี่ผมไม่ได้ใช้นะฮะสำหรับ gyroscope นะครับผมชอบเล่นแบบลากนิ้วมากกว่านะครับแบบว่าเล่นแบบลากนิ้วอ่ะมันมันไม่ถนัดแต่มันผมว่ามันสะใจดีเวลาเล่นอ่ะแล้วก็ สำหรับใครที่อยากจะลองเล่น gyroscope ก็ลองเปิดใช้กันดูได้นะครับ แล้วก็มันช่วยได้นะ เวลาฉุกละหุกแบบว่ายิงใกล้ๆแบบกระทันหันเนี้ยมันช่วยได้มากเลยสำหรับ gyroscope นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง PAJ 7 ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ